สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอ่าไปซื้อกับข้าวกับน้ำนะคะบ่ว่าสิเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่นะคะแล้วก็ของใช้ของสอยที่มาลัยออนไลน์นะคะที่อ่าทุกๆท่านมอบให้บ่ว่าสิเป็นอ่าคุณพ่อวิเชียร คุณแม่ธัญนันท์แม่จูนนะคะ จากเยอรมนี แล้วก็หลายผู้หลายคนที่มอบอ่ามาลัยน้ำใจให้นะคะ
ตอนยามไลฟ์สดเนาะ
อ่าเวลาไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะก็ขอบพระคุณหลายๆค่ะ อันนี้คืออ่าเราเอามาตุนให้เด็กๆนะคะ อยู่ในบ้านเรานะคะได้กินนำกันพี่น้องเราค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ๊ยบ่มีมือขอบคุณ <laughs> ไปก่อนมาลุงตุงนางเหรอ